นี่คือขนาดปกติที่เรารู้จักกัน แต่นี้ขนาดเท่ากับ สวัสดีค่ะ เจอกับวรุตาอีกแล้วนะคะ วันนี้วรุตาพามาอยู่ในครัว ซึ่งวรุตาก็อยู่ในครัวเสมอ เป็นห้องที่วรุตาจะอยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในบ้านนะคะ เพราะว่าครัวคือทุกสิ่งทุกอย่างมีอาหารการกินความอุดมสมบูรณ์ก็อยู่ในครัวนี่แหละค่ะ วันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะเมื่ออยู่ในครัวเราก็ต้องมาโชว์เรื่องของอาหารการกินใช่ไหมคะ คลิปก่อนหน้านั้นที่วรุตารีวิวเรื่องของอาหาร แล้วก็มีอาหารอยู่ตัวหนึ่งค่ะ ที่เขาเรียกว่า Kirschpaprika ตัวนี้วรุตาคิดว่าน่าจะแปลกใหม่สำหรับเพื่อนๆ วันนี้จะมาชิมกันไปพร้อมๆกันเลยค่ะว่าพริกหวานที่มีรูปลักษณะคล้ายกับลูกเชอรี่ แล้วก็สอดไส้ด้วยชีสจะเป็นแบบไหน เดี๋ยวเรามาแกะมาชิมรสชาติกันไปพร้อมๆกันเลยค่ะ วันนี้วรุตาขอใช้มือนะคะ เปิดแล้วค่ะ มาเพื่อนๆมาดูกันนะคะ นี่คือ Kirschpaprika แล้วก็เขียนกำกับไว้ด้วยนะคะว่าเป็นสีเหลืองเกเบอร์ภาษาเยอรมันแปลว่าสีเหลืองค่ะ ดูกันให้ชัดๆอีกทีนะคะ นี่คือพริกหวานที่มีรูปร่างลักษณะคล้ายกับลูกเชอรี่ เดี๋ยวมาหยิบดูกันเลยนะคะพริกหวานซึ่งปกติแล้วเพื่อนๆจะเห็นเป็นรูปใหญ่ใช่ไหมคะ รูปใหญ่แล้วก็จะมีลักษณะที่เป็นสีเขียวสีเหลืองแล้วก็สีแดง เดี๋ยววรุตาแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะเอามาให้ดูว่าพริกหวานปกติแล้วเขามีขนาดไหนแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ พริกหวานขนาดปกติที่เรารู้จักกันนะคะ จะมีอยู่สามสีด้วยกันนั่นก็คือสีเหลือง สีแดง แล้วก็สีเขียวค่ะ แต่วันนี้ Kirschpaprika จะมีลูก เปรียบเทียบขนาดกันนะคะ นี่คือขนาดปกติที่เรารู้จักกัน แต่นี้ขนาดเท่ากับ หลานของพริกหวานตัวปกติเลยละค่ะ เห็นไหมคะ เล็กนิดเดียวน่ารักมากๆเลยนะคะ แล้วเขาก็สอดไส้ชีสด้วยค่ะ อย่ารอช้ามาชิมกันเลยค่ะว่า รสชาติก็เป็นแบบไหนดูขนาดแล้วเดี๋ยวมาดูรสชาติกันเลยนะคะ เดี๋ยววรุตาชิมก่อนค่ะ เพื่อนๆมาชิมพร้อมกันเลยนะคะ คำเดียวหมดเลยค่ะ อืม อืม หวาน เปรี้ยว มีความเป็นกรดนิดนึงเหมือนกับน้ำส้ม รสชาติ เหมาะสำหรับฝรั่ง แต่อย่างเราๆคนไทยนะคะ วรุตาคิดว่าน่าจะไม่ค่อยชอบกันสักเท่าไหร่ เพราะว่า มันเป็นรสชาติที่ค่อนข้างจะเลี่ยนนิดหนึ่งนะคะ เลี่ยนนิดหนึ่ง วรุตาทานแล้วก็ไม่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  ไม่ค่อยถูกปากสักเท่าไหร่เหมือนกัน คงจะเป็นอาหารของฝรั่งเขานะคะ ลองอีกทีนะคะ ก็ยังไม่โดนใจอยู่ดีค่ะสำหรับตัวนี้ แล้วเขาก็บอกด้วยนะคะว่า เขาใส่กระเทียมด้วย แล้วก็มีซอส ซอสมะม่วงลงมาผสมในส่วนตรงนี้ด้วย นี่ก็คือมังโก้ครีมเห็นไหมคะ แล้วก็มีรูปกระเทียมด้วย สรุปแล้วนะคะ ตัว Kirschpaprika ตัวนี้ที่สอดไส้ด้วยชีส เป็นอาหารที่เหมาะสำหรับฝรั่งค่ะ ไม่เหมาะสำหรับวรุตาที่เป็นคนไทย เติบโตมาท่ามกลางอาหารที่มีรสชาติ ก็เรียกว่าเข้มข้น เผ็ด แล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นรสชาติเฉพาะตัวนิดหนึ่งนะคะ วันนี้เพื่อนๆก็คงจะรู้จักแล้วนะคะว่า Kirschpaprika ในประเทศเยอรมันหรือในแถบยุโรป หน้าตาแล้วก็รูปร่างลักษณะแตกต่างกันแบบไหนระหว่าง Kirschpaprika แล้วก็ปาปริก้าที่เป็นแบบปกติ โอเคค่ะเพื่อนๆ วันนี้วรุตาก็ได้มาลองชิม เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ยังตกลงปลงใจนะคะว่าอาหารไทยเป็นอาหารที่เยี่ยมยอดที่สุดในโลกค่ะ ช่วงนี้อย่างไรก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สุขภาพเป็นเรื่องสำคัญค่ะ การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ให้แก่กันด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับวรุตาค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย